สวัสดีครับ เทรนเนอร์วิกกูรูความรักของสาวๆ ทุกคนนะครับ วันก่อนผมไลฟ์อยู่ใน TikTok นะฮะ แล้วกำลังพูดคุยกันเรื่องน้ำหอมเนี่ย แล้วก็มีคุณพี่คนหนึ่งเขาถามผมว่าโค้ชคะดิฉันเป็นสาวใหญ่ค่ะ ใช้น้ำหอมกลิ่นไหนดีคะ ที่จะทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เฮ้ย เรายังสาวอยู่เรายังเอ๊าะอยู่นี่เลย <laughs> วันนี้นะฮะ ผมมีน้ำหอมกลิ่นเอ๊าะๆกลิ่นของความสาวกลิ่นของความน่ารัก ซุกซน เปรี้ยวซ่านะฮะ Teya Pink Lover นะครับ สีชมพูสดใสถึงวัยสาวแบบนี้ ต่อให้คุณอายุ 20 30 40 50 หรือบางคนบอก 60 กว่าฉีดได้ไหม ฉีดได้ เพราะฉีดแล้วนะครับ คนที่อยู่รอบๆตัวคุณ โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกหนวดกระตุกเลยทันทีว่าเฮ้ยกลิ่นอะไรอ่ะ มันเหมือนกลิ่นสาวๆ มันดูน่ารัก มันอยากเข้าไปหาเข้าไปดมใกล้ๆเหลือเกินนะครับ ใครที่อยากคืนความสาวให้ความรู้สึกคนรอบตัวนะฮะ ให้เขารู้สึกดีๆกับคุณ รู้สึกว่าคุณน่าเข้าใกล้เหลือเกิน วันนี้เลย Teya กลิ่น Pink Lover นะครับ